สวัสดีค่ะทุกคน จะพาไปดู หัวกระเจียวต้นกระเจียว ที่ไปขุดกันมารุ่นนั้นน่ะเนาะที่เอามาพักเอาไว้ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเป็นต้นแล้ว เดี๋ยวจะเอาเขาไปลงดิน นี่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวของัดเอาหัวมันขึ้นมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอามาใส่กระแป๋งอันนี้ แล้วเดี๋ยวเอาไปปลูกกัน ไปค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปลงดินในป่าทางนู้นกัน จอบก็ไม่มี ใช้เสียมขุดเอาก็ได้เดี๋ยวเอาเสียมไปขุด ไม่ค่อยถนัดเลย ไปค่ะเอามาปลูกไว้ในบริเวณรั้วเรานี่แหละ เดี๋ยวเดินก่อนนะคะเดี๋ยวเราเอามาปลูกไว้แถวๆนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขอขุดหลุมก่อนนะเราก็ไม่ต้องขุดลึกเพราะว่าเขาไม่ชอบอยู่ลึกเขาอยู่บนดิน เขี่ยรากเขาให้ลงดินไปแค่นั้นแหละเนี่ยค่ะแล้วก็เอาดินกลบเดี๋ยวพอฝนมาเขาก็ขึ้นมาเป็นต้นขุดไปเลยค่ะขุดตรงไหนก็ขุดไปเลยให้มันเป็นหลุมพอให้เขาได้ลงไป รากของเขาเนี่ยเยอะมากเลย เขาถึงได้ ติดเร็ว แล้วค่ะ หมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีก นี่ค่ะ ปีหน้าเราจะได้ไม่ต้องไปหาไกลเลย เราจะได้ไม่ต้องเข้าป่า หาเอาแถวนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเอา ขิงปลูกไว้ใน ขี้มันที่เราเอากระเจียวพักเนาะ ไป เดี๋ยวเราเอาขิงลง ขิงก็มีไม่เยอะหรอกพี่เขาเอามาให้แค่นี้เอามาให้แค่ไม่กี่หัวเองเนี่ย มันเป็นขิงเล็ก เดี๋ยวเราก็เอาลงไว้ตรงกลางเลยเนาะ อันนี้มันเป็นรากของดอกกระเจียวที่เราเอาไปปลูกเมื่อกี้เนี่ย ก็คือขี้มันเราก็ไม่ทิ้งไง มันเป็นปุ๋ย มัน เหมือนกับว่ามันเป็นปุ๋ยหมักอะ นี่ไงเราก็เขี่ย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 เขา สักหน่อย แล้วก็เอาอันนี้ลง เราก็เอาไว้เก็บกินใบเขา นี่ไง เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นเป็นต้น อันนี้เอาออก ใบกุ้ยช่ายก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่เลย กิ้งกือเยอะมากเลยเนี่ย นิดเป็นคนกลัวกิ้งกือนะ แต่ก็ชอบปลูกต้นไม้ชอบปลูกอันนู้นอันนี้ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาปลูกอันนี้ต่อ อันเนี้ย แต่นี้ต้องมา มัดเขา ใส่กับฟางก่อน นี่ก็ไม่รู้วิธีปลูกหรอก แต่เขาน่าจะมัดใส่กับฟาง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปมัดใส่กับต้นไม้ ใบมันเป็นรูปหัวใจด้วยนะ เนี่ยจ้ะ เนี่ย ในป่า นา ที่ไปหยอดข้าวอะค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวไปหาฟางก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะฟาง ว่าจะมัดเขาไว้อย่างเงี้ยเขาน่าจะอยู่มั้งเนาะนี่ก็ไม่เคยปลูกด้วยสิ นอกจากซื้อสำเร็จมา นี่เคยไปซื้อที่ ประตูน้ำ แถวตลาดแถวทางในกรุงเทพอ่ะ เขาขายอยู่ ต้นหนึ่งก็แพงเหมือนกันนะ ต้นนึง หลายร้อยเนี่ย นี่ก็จะเลี้ยงเขาไว้ก่อน ถ้าเขาแข็งแรงแล้วเดี๋ยวจะเอาเขา ไปมัดไว้กับกิ่งไม้อะไรพวกนั้น เลี้ยงเขาไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่งเอามา มัดแบบทุเรศมากเลยอะ แบบนี้ก็น่าจะอยู่แล้วมั้งเนาะ พอให้เขารดน้ำให้เขาฟื้นก่อนแล้วก็ คอยเอาเขาไปมัดติดกับต้นไม้ มันไม่มีกาบมะพร้าวอ่ะ ตรงนี้ก็ยังเอาไอ้นี่มาเลี้ยงไว้เลยเนี่ย ดูแฟนเขาเอาไอ้นี่มาทับไว้ติ กล้วยไม้ กล้วยไม้ป่า เห็นไหมคะ ยังไม่ได้มาตัดแต่งเลยเนี่ย ยังไม่ได้มาแต่ง นี่ก็กล้วยไม้ กล้วยไม้ป่า ดอกของเขาเล็กๆ เนี่ยจ้ะ ดอกเล็กๆ แต่ช่อใหญ่ ช่อใหญ่ยาว แต่ดอกเล็ก เขาหักลงมาจากต้นไม้ต้นนี้แล้วเนี่ย มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เลยเอามันมา เลี้ยงเอาไว้ เอามันพาดต้นไม้ไว้ แล้วก็ รดน้ำให้ เดี๋ยวให้ไอ้นี่สักหน่อยเดี๋ยวจะเอาเขาไปมัดไว้กับต้นไม้เหมือนกัน คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ